นึกภาพนี้ดูสิครับ คลิปวิดีโอที่เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งแก้ปริศนาท้ายสมองได้สำเร็จ ด้วยความฉลาดปราดเปรียว จนกลายเป็นไวรัลที่คนทั้งโลกต้องอึ้ง แต่ที่น่าสนใจคือปริศนานี้ไม่ได้ยากแค่เรื่องความคิดแต่ยังสะท้อนถึงวิธีการเรียนรู้ในโรงเรียนที่หลายคนมองข้ามไปพร้อมไหมที่จะดำดิ่งลงไปในเรื่องราวนี้ มาดูกันเลยว่าทำไมคลิปนี้ถึงสร้างความฮือฮาได้ขนาดนี้ ครูคนนี้ได้ท้าทายนักเรียนในชั้นเรียนด้วยโจทย์ที่ดูเหมือนจะง่ายแต่กลับซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ให้หยิบส้มออกจากแก้วน้ำที่เต็มเปี่ยม โดยไม่ให้น้ำหกลงจานแม้แต่หยดเดียว และที่น่าประหลาดใจคือในทั้งห้องเรียนมีเพียงเด็กหญิงคนเดียวเท่านั้นที่ทำสำเร็จ คลิปนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรง ครูได้ตั้งสถานการณ์ทดสอบสมอง โดยนำจานแก้ววางบนโต๊ะแล้ววางแก้วน้ำที่บรรจุน้ำเต็มจนล้น และมีส้มแมนดารินลอยอยู่ในนั้นภารกิจคือ เอาแถมส้มลูกนี้ออกมาให้ได้ โดยไม่ให้น้ำกระเด็นหรือหกออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักหลักการทางฟิสิกส์ อาจคิดว่ามันเป็นงานที่ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้มือหยิบแต่ในความเป็นจริงเด็กๆ หลายคนลองวิธีต่างๆ เช่นล้วงเข้าไปด้วยมือพยายามเอียงแก้ว หรือยกแก้วขึ้นช้าๆ แต่ไม่ว่าอย่างไรน้ำก็จะหกออกมาเสมอทำให้ดูเหมือนภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจและหลายคนมองข้ามไป เด็กหญิงคนนั้นไม่ได้ทำตามแบบเด็กคนอื่นๆ เธอไม่ได้ใช้มือพยายามหยิบตรงๆ แต่เธอหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อน จะใช้นิ้วจุ่มลงไปในน้ำแล้ววนเป็นวงกลมอย่างชาญฉลาดและโอ้ย เพียงไม่กี่วินาที น้ำในแก้วก็เกิดเป็นน้ำวน เล็กๆ ที่ดูเหมือนเวทมนต์ ส้มก็ค่อยๆลอยขึ้นมาถึงขอบแก้วเอง โดยไม่ต้องช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมจากนั้นเธอก็หยิบส้มออกมาได้อย่างง่ายดาย โดยที่น้ำไม่หกแม้แต่หยดเดียวคุณครู และเพื่อนๆในห้องเรียนต่างตกตะลึงกับความคิดสร้างสรรค์นี้เธอหาทางแก้ที่ต้องใช้การวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งซึ่งคนอื่นๆ แทบจะไม่คิดถึง การเรียนรู้ในโรงเรียนเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต เพราะเด็กๆ จะได้พัฒนาทักษะในการคิดการทำความเข้าใจ และการมองโลกในมุมกว้างแต่ขณะที่หลายประเทศยังเน้นการท่องจำและการเรียนจากหนังสืออย่างเดียวอีกหลายแห่งก็หันมาให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ผ่านการทดลองจริงๆ ซึ่งคลิปนี้คือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการเรียนรู้แบบ HANDS on ที่กำลังถูกพูดถึง อย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราใช้การทดสอบแบบนี้บ่อยขึ้นเด็กๆ อาจพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น เช่นเดียวกับการแก้ปัญหาในชีวิตจริงที่ต้องใช้สติปัญญาแทนที่ น่าจะจำกฎเกณฑ์ไปเปล่าๆ แต่เอาเถอะนี่คือจุดที่มันเริ่มมีข้อถกเถียง บางคนอาจโต้แย้งว่าการเรียนแบบท่องจำยังจำเป็นอยู่เพราะมันสร้างฐานความรู้ที่แข็งแกร่ง แต่ในทางกลับกันมีคนอีกกลุ่มที่เห็นว่าการทดลองแบบนี้ช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้ลึกซึ้ง และสนุกยิ่งขึ้น คุณคิดอย่างไร การเรียนแบบนี้เหมาะกับระบบการศึกษาของไทยหรือเปล่า หรือมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวกระโดดเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ เราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างกันเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน